ไม่ใช่ ส่วนหนึ่งแล้วต้องให้พืชเนี่ยถ้าเขา น้ำแช่ตลอดเวลาบางอย่าง มันก็โทรมมันก็ไม่ให้ผลผลิต 100% ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราปลูกมะลิเนี่ย มะลิชอบน้ำก็จริงแต่ไม่ชอบแฉะ ถ้าน้ำแช่เดี๋ยวรากไป พืชเนี่ยรากแก้วจะเป็นตัวดูดอาหารรากฝอยจะเป็นตัวหาอาหารเห็นไหมรากแก้วจะเป็นตัวยึดลำต้นรากฝอยจะเป็นตัวดูดอาหารถ้ารากปากรากฝอยเขาเจ็บเขาก็ดูดอะไรไม่ได้ต้นก็จะโทรมลง เนี่ยแค่นี้แต่โทรมก็โทรมพักเดียวแล้วก็พอดินแห้งค่อยๆดีขึ้นมาใหม่มันทำให้ชะงักในการเจริญเติบโตทำให้ชะงักในเรื่องการออกผลผลิต เนี่ยตรงนี้สำคัญบางทีเรานึกจะปลูกก็ปลูกไม่ได้สนใจว่ารู้แล้วว่าต้นมะม่วงต้นมะพร้าวมันจะออกช่างเมื่อไรก็ช่างมันบางทีมันไม่ได้มันต้องให้ออกตามฤดูกาลของมัน
อืม
อืม
เราปลูกไปเพื่ออะไรจะได้เก็บผลผลิตเอาไปขายถ้ามันไม่ให้เราเราก็ไม่มีกิน
อืม
<laughs> ก็เลยต้องมาปลูกพืชตามที่ในหลวงท่านบอกให้ปลูกพืชจะเป็นรายได้รายวันรายอาทิตย์รายเดือนรายปีรายได้รายวันเนี้ยผมเดินหาอยู่เป็นเดือนนะรายอาทิตย์รายเดือนในปีพอหาได้พวกผักนะผักต่างๆมะนาวอะไรพวกนี้รายอาทิตย์รายเดือนรายปีแต่รายได้รายวันเนี่ยที่พืชผักอะไรหน้าพืชอะไรที่เป็นรายได้รายวันมาได้อยู่ที่มะลิไง มะลิต้องเก็บทุกวันถ้าไม่เก็บมันบานหมด
อืม
ตอนนั้นเนี่ยในหนึ่งไร่เนี่ยผมปลูกมะลิเต็มหมดเลยนะเริ่มแรกอ่ะ เก็บมะลิวันได้5 กิโล5 กิโล ตอนนั้นกิโลละ100 บาท เนี่ย
อืม
ผมก็เอามะลิไปขายตามเนี่ยตลาดดำเนินแม่กลองเนี่ย แบ่งร้านขายนะ กิโลละ100 บาทก็ได้วันละ500 500ว่า500เดือนก็
อืม
15,000 แล้ว ยังไม่พอนะก็เลยมาศึกษาโครงการพระองค์ท่านพระองค์ท่านบอกว่าให้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไป คำว่าควบคู่เนี่ยตอนก่อนตีโจไม่แตกตอนนี้ตีแตกแล้วก็คือเนี่ยไหมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเนี่ยควบคู่กันไปนี่ก็ ตีโจไม่แตกก็เลยไปซื้อไก่มาเลี้ยงอีก100 ตัว ทำคอกทำเล้าแบบที่ว่าเนี่ยแต่ไม่มีใส่แบบนี้นะยังไม่เรียกว่าลุ่มตอนสมัยนั้นทำธรรมดาไก่วันก็ไข่มา100 ฟองผมขายฟองละ3 บาทผมได้300รวมมะลิด้วยกลายเป็น800ในหนึ่งไร่นะ
อืม
กี่ตัวครับร้อยฟองไป
83 ฮะ
กี่ตัวที่ว่าออกวันละร้อย
100 ตัวไง
100 ตัว
ออกทุกฟอง
ออกทุกฟอง
ทุกตัวเลย
100 ตัวออกทุกฟองแต่ถ้าจะให้ชัวร์ 100% เนี่ย ต้องเลี้ยงในตะกร้าเนี่ยออกทุกฟองเลย100 ตัวก็100 ฟองบางที100 ตัว100ก็1
โอ้
ฟอง100ก็2 ฟองด้วยซ้ำสาเหตุเพราะว่าตัวบางตัวไข่แต่เช้าเลยพอตกเย็น
อืม
5-6 โมงเย็นไข่อีกรอบหนึ่ง
โอ้
อืม
รอบ
แล้วอาหารให้
วันละสองรอบ
เพราะว่า
ตอนไหน
เลยเหรอคะ
มันไม่เครียดไงมันอยู่ในตะกร้านึกจะกินก็กินนึกจะนอนก็นอนนึกจะไข่ก็ไข่
อืม
แต่ถ้าอยู่ในเนี้ยบางตัว สู้ตัวอื่นไม่ได้ก็โดนจิกโดนอะไรบ้าง มันก็เลยเครียดพอเครียด
อืม
มันเรียกว่า
แล้วมันก็เลยทำให้
ไก่ลุ่มเหรอเมื่อกี้เห็นลุงพูด
นี่ไก่ลุ่ม
อืม
ใน1 ถึง 3 ไร่ต้องทำไก่ลุ่มด้วยเพราะว่าในลุ่มเนี้ยไก่ลุ่มจะทำปุ๋ยให้เรา
อืม
ถ้าเราไม่มีไก่ลุ่มเราไม่มีปุ๋ยไปใส่ในต้นไม้เราต้องซื้อปุ๋ยเคมี
อืม ครับ
นี่นะคือโจทย์
แล้วอย่างพืชไม้สวนตัวเมนหลักเนี่ยอย่างที่นี่เป็นมะพร้าว แต่อย่างพื้นที่อย่างของเรากำแพงแสนนครปฐมอย่างเงี้ย วิธีแนวคิดเราจะ เลือกพืชสวนยังไง
อ๋อ ที่ผมออกแบบไปให้อยู่ในเฟซในไลน์เนี่ยจะเป็น ที่ว่าสี่ร่องแรกปลูกผัก
อืม
นะผักเนี่ยที่ปลูกคะน้าปังปุ้งผักบุ้งอะไรก็ได้ที่เราต้องกินต้องใช้ทุกวันแล้วก็ขายด้วยเหลือก็ขาย สองมะลิเอากินอันเนี้ยได้แต่วันละกินก็ไม่ได้ขายอย่างเดียวใครจะขโมยก็ไม่มีใครขโมยหรอกใช่ไหมเพราะมันเอาไปทำอะไรฮะมะลินอกจากเอาไปลอยมาลัย
อืม อืม
ครับ ไม่รู้ให้ไปทำอะไร สี่ร่องที่สามมะนาวเนี่ยปลูกตรงกลางร่องใช่ไหม เมื่อเนี่ยทิศตะวันออกเนี่ยมะนาวเนี่ยปลูกกลางร่องซีกร่องเนี่ยฟาง4 เมตร ซีกทิศตะวันออกเนี่ยปลูกฝรั่งกิมจูเรียงไปเลย ซีกทิศตะวันตกปลูกแก้วมังกรเรียงไปเลย ตรงกลางระหว่างมะนาวเนี่ยก็ตรงกลางที่ว่างๆเนี่ยปลูกมะกรูดตัดใบ มาสี่อย่างครับไป ร่องเดียวเห็นไหมถึงได้บอกว่า <laughs> เดี๋ยวท่านจะมองว่าเฮ้ยปลูกอะไรดี ผมออกใบให้แบบนี้นะพอไปร่องมะม่วง ถัดไปอีกสี่ร่องมะม่วงก็ปลูกกลางๆแบบนี้ มะม่วงที่ต่อแล้วนะที่เนี่ยอันนี้นี่ไม่ปลูกนี่วางไว้เฉย <laughs> ยังไม่ทันเอาไปปลูกมันขึ้น
อ้าว
มะม่วงปลูกตรงกลางห่างกัน7 เมตร วัดห่างกัน7ระหว่างนู่นต้นหนึ่งแบบเหมือนต้นมะพร้าวต้นนี้ต้นนึงตรงระหว่างตรงกลางเนี่ยทางทิศตะวันออกปลูก ตระกูลส้ม ส้มโอส้มแก้วส้มกา วัดมา3 เมตร 50อยู่ตรงข้ามกันพวกมายงชิดหรือละมุดเนี่ยมายงชิดอย่างนั้นนะออกลูกนะ มายงชิดอย่างนั้นนะเกี่ยวไก่ไปกิน
อืม
ตรงกลางระหว่างกลางระหว่าง มะม่วงปลูกมะละกอฮอลแลนด์กับแขกดำสี่อย่างอีกแล้ว ไหมตำที่เกลือถ้วยเดียวเข้ามาก็หาอะไรกินได้แล้วไปที่ร่องมะพร้าว ร่องมะพร้าวก็ลักษณะนี้ปลูกห่างกัน7 เมตรเหมือนกันอันนี้ต้นนู่นต้นหนึ่ง ซ้ายทางซ้ายทางขวาปลูกได้อยู่อย่างเดียวก็คือมากล้วย
ว่าน้องอ่ะ
อย่างอื่นปลูกไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่า กล้วยเนี่ยรากเขาตระกูลเดียวกับมะพร้าวถ้าเราเอากล้วยปลูกกับในผลไม้ร่องมะนาวร่องมะม่วงเดี๋ยวมันแยกธาตุอาหารกินหมดทำให้ผลผลิตลดลง ตระกูลกล้วยบางทีใครไม่ได้สนใจนะเห็นว่ากล้วยเป็นอาหารหลัก เห็นตรงไหนว่างก็เอากล้วยไปทิ่มกล้วยไปทิ่มทั้งที่มะม่วงก็อยู่ข้างๆส้มก็อยู่ข้างๆมันแย่งธาตุอาหารกินหมด
อืม
ต้องจัดลำดับด้วยไง ล้อมรั้วด้วยชะอม สี่ พอยกเป็นร่องไปแล้วมันก็จะเป็น เหมือนร่องส่วนเราใช่ไหม
ครับ
ล้อมรั้วด้านนอกเลยชะอมเลยทำเป็นรั้วไปเลย ชะอมก็ตอนนี้มัดเท่าไหร่นะกำละ25 30เห็นไหม พอถึงนี้บอกก็มานั่ง พอ3-4ไม่เกิน3-4 ปีนะก็ครบสมบูรณ์แบบแล้วมานั่งท่านลองมานั่งตีเอาเองว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องเก็บอะไร
อืม
เช้ามาทำอะไรสายมาทำอะไรบ่ายมาทำอะไรเย็นมาทำอะไรทั้งวัน
อืม
ทำให้เป็นอาชีพ ถ้าไม่เป็นอาชีพทำไม่ได้
อืม
ต้องทำให้เป็นอาชีพต้องออกมาเต็มตัวว่างั้นเถอะใช้เวลาไม่เกิน3-4 ปีแต่ถ้ายังมีภาระอยู่ผมว่า ออกมาทีละคน ออกมาทีละคนหรือเริ่มแรกเนี่ยเอาง่ายๆปีแรกเนี่ยถ้าเกิด ท่านยังไม่ออกมาปีแรกใครช่วยดูแลในเรื่องของหนึ่งรดน้ำต้นไม้ที่เริ่มปลูกมันยังไม่ได้ให้ผลผลิตใช่ไหม
ครับ
มะลิเนี่ยมันปลูกประมาณ4-5 เดือนก็เริ่มเก็บแล้วเดี๋ยวมีให้ดูนะปลูกไปแล้ว2 เดือนครึ่งเกือบ3 เดือนแล้วนั่นแหละก็เริ่มเก็บแล้วแล้วก็ เดี๋ยวผลผลิตอย่างอื่นก็ตามมา แล้วก็ค่อยๆไก่ ที่ว่าไก่ลุ่มนะที่ทาให้ทำไปด้วยเนี่ย4 เดือนครึ่ง5 เดือนก็ออกไข่แหละ
อืม
ก็เก็บไข่ไก่ขายก่อนแหละ เนี่ยมันจะไปชัดๆไม่เกินปีหนึ่งก็เริ่มมีรายได้เข้าแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบอย่างน้อย2 ปีขึ้น3ไม่เกิน4 ปีครบสมบูรณ์แบบ แต่ที่ผมทำมานี่ตั้ง13 ปี
ครับ
<laughs> เนี่ย ถึงว่าต้องแต่โจทย์ตัวเนี้ยมันเป็นแค่โมเดล
อืม
ที่ทำตามในหลวงแต่บางอย่างไม่ประสบความสำเร็จต้องมาถึงแก้ไขเอาเอง แล้วพอย้อนกลับมาที่ร่องมะนาวร่องมะนาวจะมีอะไรที่ผมบอกนะมีมะนาวฝรั่งกิมจูแก้วมังกรใช่ไหม ร่องมะม่วงมีมะม่วงมีส้มโอมีมังอะไรพวกนี้ร่องมะพร้าวเอาไก่ใส่ตะกร้าไปติดหมดเลยทุกต้นหลังจากที่ปลูกปีนึงไปแล้ว
อืมติดได้ด้วย
อืมไปแล้วอ่า
เอาไก่ทำเสาปักนะติดให้หมดเลยทุกต้นเลย
ค่ะ
เอาถึงบอกว่าพอ4 เดือนครึ่ง5 เดือนไก่ไข่มันหมูว่าในผลไม้นะมี300ต้นไก่ก็300ตัว สมัยก่อนจะเลี้ยงไก่300ตัวต้องไปสร้างโรงเรือนไปซื้อกรงตับไปสร้างหลังคาหมดไปหมื่นเป็นแสน
ครับ
อันนี้ซื้อตะกร้า2ลูกประกบกันนะลักษณะนั้นเห็นไหม
อืม
เสร็จแล้วเช้ามาเก็บมะลิเสร็จที 4 ที 5เอาแค่5 กิโลพอก็ตอนนี้กิโล200ก็ได้1,000แล้วก็ไปเดินเก็บไข่ไก่ให้อาหารก่อนอีก300
อืม
ฟองไม่นับในหลาวในหลุมนะในหลุมอีกที่บอกกี่หลุมตีไอ้9หลุม
อืม
ลองนึกในใจ
อืม
อืม
<laughs> อะไรนะเดี๋ยวว่า ทุกวันนี้ส่วนที่เขาทำวันนี้ปลูกอะไรนะปลูกมะพร้าวโอ้โห2-3 ปีพอจะได้ตังค์และมะพร้าวไม่ใช่ได้ทุกวัน ถ้าทำแบบนี้จะได้ทุกวัน แต่ถ้าท่านทำเอามะพร้าวอ่อน20 วันตัดทีมะพร้าวแก่ก็เดือนครึ่งตัดที
อืม
ไปปลูกเงาะทุเรียนลำไยปีละครั้ง เห็นไหม
ครับ
พระองค์ท่านบอกว่าต้องหารายได้รายวันให้ได้มากที่สุดนะ
อันนี้คืออะไร
น้ำตาลมะพร้าว
จระเข้จริงเหรอ
นี่ไม่ต้องเคี่ยวทำน้ำตาลมะพร้าว
ไหน
ถ้าเกิดทำไอ้นี่เป็น
เหรอ
แต่ไอ้นี่มันไม่ถูกกับมะลิ อันนี้เพราะว่ามันต้องทำพร้อมกัน
ครับ ครับ
แล้วการให้น้ำของลุง
อันนี้คืออะไรคะ
เหรอ
ในกรณีที่ไม้ยัง เล็กอยู่ในพื้นที่ทั้งสวนเนี่ยวิธีการ
ก็หนึ่งถ้าเรามีทุนพอสปริงเกอร์
เดินเดิน
ตอนมองกัน
สปริงเกอร์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราใช้น้ำสูบมาจากน้ำประปาน้ำบาดาลใช้น้ำเลี้ยงปลาดุกเราต้องสร้างบ่อเลี้ยงปลาดุก
อ่าฮะ
แล้วก็เอาน้ำปลาดุกไปรดต้นไม้
การนะ
ได้เดินมาดูทางนี้
ครับ
มาทางนี้มาทางนี้
จูงมือน้องนะ
มาแล้วมาทางนี้แล้ว
อย่าให้น้องจับอะไรนะตานะ
อันนี้เลี้ยงไส้เดือน ถ้ามีเวลาเหลือที่ว่างๆเลี้ยงไส้เดือนไว้เพื่อจะได้เอามูลไส้เดือนไปใส่ต้นไม้มูลไส้เดือนสุดยอดมาก
ครับ
อันนี้เลี้ยงกบ
อุ้ยมาดูฟอกสิลูก
มันใช้เดือนที่บ้านมัน
มีจระเข้ด้วย
ใช่เหมือนกันหางด้วย
นี่อะไร
อันนี้เลี้ยงเป็ดเอาขี้ปูนมาแปะ
นี่กบเหรอ
อุ้ยมีกบตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อุ้ยกบ
ฟอก
อุ้ยดูตรงนู้นดีกว่า
บริเวณเนี้ย
ตาน้องจูงน้องตลอดนะ
เป็ดตะก้องตะกร้านี่ก็เลี้ยงได้นะ
ไหน
ไหนใครยังไหน
ลงทุนหน่อยเดียวเลย
นี่นกอะไรอ่ะ
นก
นู่นก็เหมือนกัน
เป็ด
นี่
อันนู้นไข่เป็ด
เป็ด
แค่ที่นี่ท่านไปฝึกจากเมื่อเช้า
นี่ไงไข่นกแต่ก็
ตาลต้องจูงน้องดีๆนะ
ไปเอาไข่จากเช้า
ตาไม่ให้ น้องดู
ไปยิงช้าไปว่า
เนี่ยทางแกบ้าง
ไก่ชิงช้า
โอ้นู่น
ไก่
อ๋อนี่
สวรรค์ยังไงบอกแล้ว
เอา
ไหนอ่ะโอ้ยนู่นไก่ชิงช้าสวรรค์น้อง
เขาดูเก็บนะ
ไหน
เหนือดูนู่น
โอ้โห
อันนี้ไก่ตะกร้า
เออ นี่เหรอ
นี่ในไก่ชิงช้าสวรรค์
เออนู่นนะ
นั่นคือตะกร้าไก่ทั้งหมดเลย
มะนาวเวลาจะออกลูกต้องตีโดยที่ไม่ต้องคุม
ไก่จาก ข้าดีวูดู
ข้างบน มะนาวสมัยนี้ปลูกแล้วต้องคุมใช่ไหม
<laughs>
วันนี้
อันนี้ไก่ตะกร้า
ต้องตี
มีไข่ไหม
ไก่ติดแค่นี้
นี่ไง
ได้ไข่ด้วย
นี่ไก่
อ๋อนี่ไก่หรือเป็ดนี่เป็ด
เนี่ยออกลูกต้องตี
นี่เป็ด
มีทุกรุ่น
อ๋อนี่ไก่
นี่ย้อนกลับมาน้ำนิดนึงเนี่ย
อันนี้เป็ดพี่ต้องเอา
อ๋อ
เพราะว่า
อันนี้เป็ด
นี่เป็ด
ท่าน
อันนี้เป็ด
ถ้าไม่มีน้ำ
อันนี้เป็ด
ไม่มีน้ำ
ไอ้นู้นไก่
ไม่มีน้ำประปาน้ำบาดาลเอาน้ำประปาน้ำบาดาลมาสร้างบ่อเลี้ยงปลาดุก
อันนี้ไก่ อุ้ยไก่จะ
โอ้ยนะ
เอาน้ำปลาดุกไปรดต้นไม้
น้องเหนือดูไก่ดูคอมันออกมาแล้ว
อย่างเนี้ย
อืม
นี่ลุง
เปิดวาล์วจากที่สูงไม่ต้องใช้ปั๊ม
ไก่มันจะ
แต่ถ้าเราใช้ปั๊ม
ไม่ได้เดินไปไม่ได้ลูก
ไก่ภาษาอังกฤษว่าอะไรน้องเหนือ
เราติดสปริงเกอร์ได้เดี๋ยวไปดูข้างบนมีให้ดู
เปียกน้ำ
เนี่ย
เอาเลย
อยู่ที่เราเห็นไหมแล้วลดเวลาได้ไหมว่าท่านปลูกต้นไม้แล้วท่านวางท่อ PE นะยาวไปเลย
เดี๋ยวเดินทาง
จัดระบบปลูกต้นไม้ให้เรียงตรงที่ทำให้ปลูกเพราะว่าอาหาร
อ๋อ
ก็จะถึงแล้ว
ปลาดุกมันเป็นปุ๋ยไง
นี่จะ
ทีนี้ตะกี้นี้มะนาวกระถางใหญ่นะ
มันฟังลุงง่ายมากเลยนะ
เออ
มาดูกระถางเล็กเอาฟัง
ส้มโอ
เหมือนจระเข้ตรงไหนอะ
กัน แต่มะนาวว่าต้องปลูกในรองปูนนะเพราะว่าเราจะได้คุม
จระเข้จับ จัง
อันนี้ไอ้ที่ว่าได้แค่ 70% เนี่ยเพราะว่าไอ้มันสังเกตไหมมะพร้าวเนี่ยไปบังต้นไม้อื่นหมดเลย
อืม
เพราะว่าพืชทุกตัวต้องการแสงแดด
อืม
ถ้าพืชต้นไหนไม่โดนแสงแดดมันก็ไม่มีลูกไม่มีดอกมีแต่ใบ แม้ทั้งที่พันธุ์บางทีก็ซื้อมาจากเมืองไทยกลายเป็นพันธุ์ดูไบไปฉิบ
อืม
นี่มันตอบโจทย์แบบนี้นะเสร็จแล้วพอเราได้โจทย์แบบนี้ปุ๊บที่บอกว่าพืชต้องการแสงแดดเราก็เลยตีโจทย์ได้ว่าถ้าเราปลูกพืชไม่โดนแสงแดดเนี่ยมันจะมีอยู่3ดอกนะ3ดอกก็คือถ้าไม่มีแดดก็ไม่มีดอกก็เลยไม่มีแดกอยู่เนี้ย เห็นไหมแทนที่จะออกดอกแล้ว
ร้อนแดด
ไม่มี
ร้อนแดด
นี่แหละก็คือเรียง
ไม่มีแดดไม่มี
ไปดูจระเข้
ชีวันไปเอา
ดอกไม่มีเลยไม่มี
กันไปดู
ชีวันไปเอาชี
แดด
จระเข้
วันกับตาลไปเอาหนู เดี๋ยวค่อยกินเนี่ย
ล่มๆทำเห็ดหลุมขายเห็ดได้อีก
อืมไม่ใช่รูปมันเลย
อืม
โลละ20 30 60แล้วก็แล้วแต่
เออ
ทำง่ายๆไม่ต้องพอพูดถึงเลี้ยงเห็ดแถวนครปฐมเฮ้ยต้องไปสร้างโรงเรือนนะซื้อไม้ไผ่ซื้อจากซื้อไม้ลวกโอ้โห
นี่ไงดูไก่ก่อน
ลองแค่นี้พอสแลนพื้นหนึ่ง
มี
คุมนะ เอาไว้โคนต้นไม้ใหญ่ๆหรือ
มีเห็ดกิน
ไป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 
ว่า ใต้ถุนบ้าน รดน้ำเช้าเย็น แค่นี้เองเห็ดก็จะออกนานถึง 5-6 เดือนเห็นไหมเนี่ยสิ่งที่บอกว่า
โอ้ร้อนร้อนแดด จะขึ้นรถเอากุญแจรถมา อ่ะไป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 
ป้าไปอยู่ที่ตลาดก็ได้
ไปไปไปตาลไป
ซื้อดูซื้ออะไรกิน
ตาล ตาลไป
เนี่ย
เอามากำลังลงเลยได้เลย
เห็นไหมหลุดมาแล้ว <laughs> เนี่ยโอ้น่ากินเนี่ย
ออกทางไหนได้
อืม
เอาไปขึ้นรถ
แค่นี้ก็มีกินในบ้านละ
และน้ำอันนี้ที่มาจากไหนครับ
มาจากคลองเนี่ยใช้ปั๊มสูบขึ้นมา
อ่า
ติดปั๊มตัวไอ้ปั๊มที่เหมือนนั่นนะเหมือน
ออโต้ใช่ไหมครับ
ใช่ออโต้เนี่ย
อืม
ซึ่งบอกว่าวิธีการท่าน ซื้อกระดาษมาแผ่นหนึ่ง
อืม
กระดาษอะไรเขาเรียกกระดาษชิดฉาดอะไรนะมาแผ่นหนึ่งนะมีเนื้อที่สักกี่ไร่ละเอาตีสัก3 ไร่เนี่ย
อืม
นั่ง ออกแบบในกระดาษก่อน อย่าเพิ่งไปเดินทำในแปลงถ้ามองไม่ออก
อืมอืม
ต้องออกเหมือนคนที่เขาปลูกบ้านนั่นแหละ เราต้องวาดแผนก่อน
อืม
งั้นไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าตอนเริ่มแรกผมทำนะผมไม่ได้วาดแผนยกตัวอย่าง พอผมตีโจทย์ได้ว่ามะลิ พืชที่เป็นรายได้รายวันคือมะลิเนี่ยผมวิ่งไปซื้อเลยที่บางใหญ่บางบัวทอง ซอยพระเงินนะ วิ่งไปซื้อมาปลูกซื้อมา350ต้นพอปลูกเสร็จแล้วขาดไป150ต้น ต้องเสียค่ารถอีก800วิ่งไปซื้อมาใหม่อันนั้นคือไม่มีการบริหารจัดการตอนนี้ถ้าเราจะปลูกเมื่อมะลิเนี่ยปลูกห่างต้นละเมตร แล้วก็เอาปูนข้าววัดเลยหยอดไปต้นละเมตรละเมตรแล้วก็นับไปว่ากี่ต้นสมมติ300ต้นก็ไปซื้อมา300สัก10ต้นเพื่อตาย แค่นี้เอง นะ
ค่ะ
ไหนที่ว่างๆแล้วแถมมีประโยชน์ในเรื่องการให้ปุ๋ยเราด้วย นกพิราบลำแพงขายตัวละ300ไก่แจ้นี่ตัวละ1,000
อืม
อืม
2,000 ลูกเจี๊ยบมาแน่ตัวละ50
นกพิราบลำแพน
บาท แล้วแต่เดี๋ยวพอโตขึ้นก็เพิ่มราคาไปอีก